เกิดวันอาทิตย์นะคะการเงินการงานพุ่งกระฉูด ไม่ว่าจะเล่นหุ้นไม่ว่าจะซื้อลอตเตอรี่ระวังนะคะแต่มีข้อระวังระวังจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ระวังนะคะต้องระวังให้มากเลยคนเกิดวันอังคารกับวันอาทิตย์ต้องระวังให้มากนะคะระวังจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะจะมาแบบงงงงวยงวยจะมาแบบเสื้อนอนไปซื้อก็ถูกหรือจะมาแบบว่าคนขายลอตเตอรี่ของเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยซื้อหน่อยลอตเตอรี่เหลืออย่างเงี้ยค่ะนะคะระวังจะรวยงงๆเพราะเงินเข้าทุกช่องทาง วันอาทิตย์นะคะจะบอกว่าวันอาทิตย์ต้องเสริมอะไรคะไม่แน่นะคะพอเสริมปุ๊บรางวัลที่หนึ่งมาปั๊บก็เป็นได้อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะอันนี้แม่หมอพูดไปตามความเป็นจริงของปี64นะคะเฟกไม่ได้เมคไม่ได้คือเรื่องจริงนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะอ่ะ ใครเกิดวันอาทิตย์รอนิดนึงนะคะขอแม่หมอชาร์จแบตก่อนนะคะ แม่หมอทำงานคนเดียวนะคะวันนี้บอสพี่อูติดภารกิจนะคะแม่หมอทำงานคนเดียวก็อาจจะติดขัดบ้างนะคะ โอเคแล้วนะคะแบตต่อได้อีก3ชั่วโมง <laughs> นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณต้องระวังคุณจะได้โชคลาภใหญ่คุณจะได้การงานการเงินที่ยิ่งใหญ่จะมีคนให้การสนับสนุนนะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนจะมีบริวารทำให้คุณรวยนะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงบริวาร ชัดเจนที่สุดเลยในของทุกๆวันนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ดวงบริวารชัดเจนกว่าวันอังคารอีกนะคะเพราะคนดวงวันอังคารไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริวารแต่เกี่ยวข้องกับการเงินทุกทิศทางแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะจะได้ในเรื่องของบริวารเข้ามาสนับสนุนจะได้เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนจะได้ในเรื่องของการที่แบบ ทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนนะคะมันทำให้งานสำเร็จลุล่วงการเงินหลั่งไหลมาพรั่งพรูนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเตรียมเลยค่ะนะคะให้คุณบูชาแถมพระอุปคุตรู้จักไหมคะพระอุปคุตนะคะใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะถ้าคุณมีอยู่แล้วให้ไปหาค่ะพระอุปคุตนะคะเป็นพระที่ ลองไปดูนะคะพิมพ์ดีกว่านะคะที่มือท่านนะคะที่จะเหมือนมือท่านอยู่ในบาตรแล้วหน้าท่านจะแบบประมาณนี้ค่ะนะคะลองไปเสิร์ชแล้วก็ลองไปอันนี้ดูแล้วลองไปดูให้ลึกลองไปอ่านให้ลึกนะคะพระอุปคุตเป็นพระที่ไม่ธรรมดาเลยครูอ่านแล้วครูขนลุกนะคะเพราะครูอ่านแล้วครูขนลุกท่านนะคะ ได้ไปวิปัสสนาเนาะได้ไป ที่ใต้ทะเลลึกที่ไม่ใช่ใต้ทะเลดิที่บาดาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านได้อยู่ใกล้ชิดกับองค์พญานาคมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคุณต้องมีพระอุปคุตนะคะในการเป็นห้อยคอก็ได้พกติดตัวใส่กระเป๋าก็ได้นะคะ อะไรสักอย่างหนึ่งเห็นเขากรี๊ดกรี๊ดกันก็ขอกรี๊ดด้วยนะคะใครที่ได้ข่าวดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปใครที่ยังไม่ได้รับข่าวดีขอให้ปีนี้เป็นปีที่คุณรับข่าวดีรัวๆๆนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์จำไว้นะคะใครที่ยังไม่มีทีมงานวันคนที่เกิดวันอาทิตย์ปี64นะคะทีมงานจะไหลมารัวๆๆๆจนคุณงงนะคะ เพราะการงานชัดเจนการเงินชัดเจนบริวารชัดเจนนะคะทุกอย่างชัดเจนมากเลยนะคะคนวันอาทิตย์นี้ปี64นี่ทะลักทะลวงทะลุทะล้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะแล้วให้มีพระอุปคุตนะคะมาบูชานะคะแล้วรู้สึกว่า ท่านจะมีบทให้สวดเนาะทุกวันอาทิตย์อะค่ะคุณก็สวดสักครั้งหนึ่งนะคะทุกวันอาทิตย์นะคะให้คุณสวดสักครั้งหนึ่งถ้าคุณคิดจะทำฟังดีๆนะทุกคนการที่ครูค่ะออกมาเป็นไกด์ไลน์ในการนำทางคุณแบบนี้ถ้าคุณเชื่อให้คุณทำอย่างต่อเนื่องถ้ามันยังไม่ได้คุณต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องเพราะครูบอกแล้วว่าแม่หมอคนนี้การันตีที่1ปีเต็ม นะคะ การันตีที่1ปีเต็มแต่ถ้าวันนี้นะคะที่ผ่านมาในอดีตนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ยังไม่มีทีมงานไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเจ้านายไม่เคยให้การสนับสนุนลูกน้องไม่เคยโอเคด้วยเลยทำอะไรก็ดูผิดพลาดไปหมดทำอะไรก็ดูไม่ดีไปหมดนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คุณเชื่อครูค่ะปี64นี้ล่ะค่ะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณนะคะปี64จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณจะลุ่งพุ่งแรงกว่าทุกวันเลยนะคะจันทร์ถึงเสาร์สู้คุณไม่ได้เลย ดวงคุณจะพุ่งถ้าเป็นซุปตาเป็นดาราธรรมดานะคะอยู่ๆคุณจะได้เป็นดาราซุปตาระดับต้นของประเทศไทยเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือถ้าคุณขายอะไรนะคะการขายของคุณจะพุ่งกระฉูดอย่างน่าเหลือเชื่อเลยหรือว่าการที่คุณลูกน้องไม่เคยชอบเลยเจ้านายไม่เคยชอบเลยอยู่ๆเขาจะพลิกกลายเป็นผลักดันคุณส่งเสริมคุณช่วยเหลือคุณแต่ถ้าหากว่าคุณไม่เคยมีทีมงานเลยคุณจะมีทีมงานหลั่งไหลมามหาศาล